สวัสดีค่ะ โฟจากบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้โฟมาอยู่นะคะสำนักงานใหญ่เพชรยนต์เส้นเสรีไทย 68 แยก 1 นี่เองนะคะ เพชรยนต์ค่ะมีรถมากกว่า 350 คันมีคลังรถนะคะ เยอะที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เองนะคะ วันนี้ค่ะเราสาวก วีออส นะคะ ลูกค้าขาเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ วีออส คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ เป็น 1.5E นะคะ ใหม่มากๆ เป็นสีบรอนซ์เงินสวยงามมากๆเลย เดิมๆจากโรงงานจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้นะ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีฟรีดาวน์รู้ผลได้ภายในวันนะคะ ลูกค้านะพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการเกษตรกรหาอาชีพได้นะ ลูกค้าขาตรวจสอบอาชีพได้อย่างชัดเจนเนาะทางเรานะคะ รับทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะพกบัตรประชาชน มาเพียงแค่ใบเดียวนะคะ ลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู วีออส คันนี้นะ รุ่น 1.5J ตัวนี้นะคะ เราไปดูทีละจุดกันเลยนะคะเราเริ่มจากระบบไฟเลยกลมโตแบบนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกแบบนี้กระจังหน้าค่ะ สอดคล้องรองรับตัดกับสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถ วีออส นะคะ ตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะค่ะ ลูกค้าขาไล่ดูทีละจุดเลยนะ รถไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย ทางเราจะไม่รับรถนะคะพลิกคว่ำนะคะ ตัดแต่งตัวเครื่องหรือจมน้ำมานะคะ ลูกค้าขาล้อของเรานะคะล้อตัวนี้จะเป็นยางปี 2000 นะคะ ปี 2018 นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นล้ออันรอยเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ เราไล่มาดูที่กระจกค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟอย่างนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะ เป็นระบบออโต้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะ กันยางตรงนี้จะไม่มีการเสื่อมสภาพแต่อย่างใด เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันค่ะ ภายในตัวนี้นะคะ กระจกนะคะ ด้านขวามือนะ กระจกนะเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ปุ่มล็อกนะคะ เปิดปิดล็อกได้อัตโนมัติแบบนี้เลย พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ลูกค้าขาข้างในค่ะ ลูกค้ากว้างขวางมากๆนะคะ เครื่องเล่น CD MP3 นะคะ สาย USB รองรับได้เลยนะคะ เสียบกล้องนะคะ ชาร์จแบตได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าตัดด้วยลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยกว้างขวางมากๆ ตัวนี้จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ รถไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าเดินทางข้ามต่างจังหวัดไปเที่ยวกันนะ รถตัวนี้เหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศข้าราชการพนักงานบริษัทนักศึกษา สามารถใช้รถรุ่นนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักหาน้องโฟเลยนะคะ ระบบไฟด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นระบบไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเก็บของได้เลยนะคะ ลูกค้าเราจะพาดูรอบๆคันก่อนที่เราจะไปดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องเนี้ยใหม่แบบไหนมีคราบน้ำมันไหมเป็นฝากระโปรงแท้ๆมาจากโรงงานเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทางห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าขาเราเปิดห้องเครื่องมาดูแล้วตัวนี้นะคะ จะเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานไม่มีการตัดงัดแงะนะคะ ตัวน็อตหรืออย่างใดเลยไม่มีการงัดแงะเลยนะคะ ได้รับมาตรฐานมอก.ด้วย ภายในห้องเครื่องค่ะ โอ้โห ลูกค้าใหม่มากกิ๊กมากๆ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีรอยยงรอยเยิ้มอะไรเลยนะคะ ลูกค้าค่ะลองดูทีละจุดเลยนะคะ ตัวนี้รถค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านไหนเป็นสาวกวีออสอยากได้รถแบบนี้ผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณนะเดือนหนึ่งแค่ 7,000 นิดๆเองลูกค้าดีกว่าไปออกรถมือหนึ่งด้วยเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ภาวะโควิดออกรถมือสองนะคะ ได้รับรถที่มีคุณภาพแบบนี้ ทางบริษัทเราอะค่ะ สโลแกนคือจะไม่รับรถพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะ ลูกค้าขานะเรารับประกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังค่ะลูกค้าขาตัวนี้นะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ด้านท้ายนี่เลยนะคะ มียางอะไหล่มีถุงมืออุปกรณ์แบบนี้นะคะ ลูกค้าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินได้เลยนะคะ ลูกค้าขาสนใจรถดีๆ แบบนี้ไว้ใช้งานนะ ลูกค้าทักหาน้องโฟได้เลยนะคะ หรือโทรที่ 0845929286 นะคะ ลูกค้านะก่อนจากกันไปนะคะ ลูกค้าสนใจอยากดูรถรุ่นไหนเรามีให้บริการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะยี่ห้อไหนก็ตามนะ รถตู้รถ SUV รถครอบครัวเรามีให้ลูกค้านะคะ ได้เลือกสรรมากกว่า 300 คันนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้น้องโฟ คลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอฝากติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ